ดีค่ะหน่อยอสังหาทั่วไทยนะคะ วันนี้หน่อยมีบ้านแฝดหลังมุมนะคะ มานำเสนอหนึ่งหลังค่ะ บ้านแฝดหลังนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ บนเนื้อที่ 36 ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนเมนซอย 9 นะคะ ห่างจากหน้าโครงการหมู่บ้านเพียง 600 เมตรค่ะ ในตัวบ้านจะประกอบด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และต่อเติมโรงจอดรถให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหน้าบ้านและข้างบ้านค่ะ ส่วนตัวพื้นนะคะ ปูด้วยกระเบื้องกรานิโต้ 60 x 60 ทั้งชั้นบนและชั้นล่างค่ะ รีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะคะ ระบบน้ำระบบไฟใช้งานได้ดีเรียบร้อยนะคะ ในโครงการหมู่บ้านมีสนามเด็กเล่นนะคะ มีรปภ 24 ชั่วโมง อยู่แล้วปลอดภัยแน่นอน บรรยากาศยามเย็นเงียบสงบนะคะ ส่วนถนนเมนด้านหน้าเนี่ยจะกว้างอยู่ 8-10 เมตรเลยค่ะ เป็นถนนค่อนข้างกว้าง และเป็นโครงการหมู่บ้านที่ไม่แออัดนะคะ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ โลตัส แมคโครนะคะ ดูโฮมค่ะ และเดินทางไปเซ็นทรัลเวสเกตเพียง 11 กิโลนะคะ ส่วนการเดินทางจากเส้นกาญจนาภิเษกนะคะ เข้ามาเพียง 7.5 กิโลเมตรนะคะ เข้าหมู่บ้าน และเดินทางจากถนนเส้น 346 เพียง 17 กิโลเมตรค่ะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ ถนนเส้นบางกรวยไทรน้อยเป็นถนนค่อนข้างกว้างนะคะ รถสวนกันและขับขี่ได้สบายค่ะ เจ้าของบอกขายในราคา 2.49 นะคะ รวมค่าโอนให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมทรัพย์ได้ที่เบอร์โทร 0909839858 ค่ะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ